สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะลักมีวิธีลดความขมของมะระขี้นกมาฝากกันนะคะ และนี่ก็เป็นมะระขี้นกนะคะ ที่หลายๆคนชอบทานกันค่ะ บางคนก็ชอบทานแบบต้ม บางคนก็ชอบทานแบบสดๆนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะคะ ที่เห็นมะระขี้นกแล้วไม่ยอมทานแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันมีความขมมาก และวันนี้นะคะเราก็เลยนำวิธีง่ายๆนะคะ ในการลดความขมของมะระมาฝากกันค่ะ เริ่มจากให้เรานำมะระนะคะ มาตัดหัวตัดท้ายออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ผ่าตรงกลางแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นไส้ด้านในนี่นะคะ ตัวที่ทำให้มะระขี้นกมีความขมมากนะคะ ก็คือตัวไส้นี่แหละค่ะ แล้วค่ะเป็นคนที่ชอบทานมะระขี้นกมากนะคะ เพราะว่ามันอร่อย แต่ก็มีหลายคนค่ะ ที่เขาไม่ชอบเพราะว่ามันขมมากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีนี้กันค่ะ มันจะลดความขมของมะระได้เยอะมาก พอเราผ่าเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาคว้านไส้มะระกันนะคะ ไส้มะระที่มีสีขาวๆเนี่ยค่ะ เราใช้ช้อนคว้านออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เป็นสีขาวที่ติดอยู่ค่ะ ให้เราขูดออกให้หมดเลยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ จะเป็นตัวที่ทำให้มะระขม ประโยชน์ของมะระขี้นกนี่เขามีเยอะมากนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานค่ะ ก็จะช่วยได้นะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ เอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะ ผัดใส่ไข่หรือว่าเอาไปใส่แกงอ่อม แกงป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ เป็นน้ำมะระค่ะ ก็มีประโยชน์เยอะมากนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกัน2แบบนะคะ ทั้งแบบที่ทานสดๆ และก็แบบที่นำไปลวกไปต้มค่ะ พอเราควานไส้เสร็จแล้วค่ะ เราจะนำมะระไปล้างกันนะคะ เราจะล้างมะระด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไป2ช้อนค่ะ ปริมาณเกลือก็กะดูกับมะระนะคะ ถ้ามะระเยอะก็ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะเอามะระลงไปล้างนะคะ นี่ค่ะ ให้เราถูนะคะ ถูน้ำเกลือค่ะ ตรงที่สีขาวๆด้านในนะคะ ให้เราขัดขัดขัดถูถูค่ะ ให้เราทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ พยายามจับให้เบามือหน่อยนะคะ ถูถูแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเกลือนะคะจะเป็นตัวช่วยให้มะระของเราลดความขมได้ค่ะ คือถ้าเราจะทำวิธีทานสด หรือว่าทานแบบต้ม ก็ต้องให้ทำวิธีนี้ก่อนนะคะ รับรองค่ะ ว่ามะระของเรานะคะ จะช่วยลดความขมไปได้เยอะมากเลยค่ะ พอเราทำครบทุกชิ้นแล้วค่ะ เราก็จะแช่มะระของเราไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวครบเวลาแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่มะระของเราครบ 10 นาทีแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเตรียมน้ำเย็นค่ะ เป็นน้ำเย็นจัดแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่จะทานสดค่ะ ให้เรานำมะระที่เราล้างเมื่อกี้ค่ะ เอาลงไปแช่ในน้ำเย็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าในน้ำเย็นค่ะ จะช่วยให้มะระลดความขมลงแล้วนะคะ ก็จะทำให้มะระของเรานะคะ กรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะแช่ไว้แบบนี้ประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วส่วนที่เหลือค่ะ ลักจะนำมะระที่เหลือนี้ไปต้มนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มค่ะ จะทำแบบไหนให้ลดความขมนะคะ ให้เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะ จากนั้นเราจะใส่มะระลงไปต้ม เพราะว่าเราจะไม่ใส่มะระลงไปต้มในขณะที่น้ำไม่เดือดค่ะ ถ้าน้ำยังไม่เดือดนะคะ เราจะทำให้มะระมีความขมขึ้นมาได้นะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ ปริมาณของเกลือขึ้นอยู่กับน้ำแล้วก็ปริมาณของมะระ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงก่อนค่ะ เราจะนำมะระลงไปต้มนะคะ ต้องรอให้เดือดพล่านก่อนนะ ไม่งั้นมะระจะมีความขมขึ้นมาได้ค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราก็นำมะระที่เหลืออยู่ใส่ลงไปต้มได้เลย ระยะเวลาในการต้มขึ้นอยู่กับเราค่ะ ว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเราชอบแบบนิ่มๆ ก็เราก็ใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าเราชอบแบบกรอบๆ ก็ใช้เวลานิดเดียวค่ะ นี่นะคะ ของเราก็ประมาณนี้น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่ารักชอบแบบนี้ ถ้าใครชอบนิ่มก็ต้มต่อได้เลยค่ะ เพราะว่าของรักสุกประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำไปน็อกน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ เพื่อให้เขาคลายความร้อน เพราะว่าทำแบบนี้นะคะ มะระขี้นกของเราก็จะสีสวยสด แล้วก็กรอบอร่อยด้วย และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ เป็นวิธีลดความขมของมะระขี้นกค่ะ ที่รักนำมาฝากกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แชร์ให้รักด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้รักไปก่อน สวัสดีค่ะ